<laughs> เฮ้ย อ๋อ มันเป็นภูเขา เอ้า พ่อกับลูก อ้าว สวัสดีครับพี่ ยิก สวัสดีครับพี่น้องหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
วันนี้จะมาไหนคะ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย ปีนเขา คักหลาย นี่พี่น้องปีนขึ้นมาสูงๆ พี่
Ty jsi už po mně, kámo. Ty budeš za chvilku parkour dělat.
No, je to takový parkour, co?
ไปช้า
Ty budeš
ๆ พี่น้อง พากันขึ้นมาเล่นเทิงเขาเดี๋ยวมื้อนี้ โอ้ ลงไปพุ่น
Ty budeš zase parkourista. Tvrdý parkour. Kámo, proč nejdeš tak?
Že takhle se chodí dobře, zase z kopce.
A já
Se máš, můžeš chyt držet.
ตรงนั้นสวย โอ้ <laughs> ไม่มีหยังถ่าย อยากถ่ายแต่รูปพ่อกับลูก
Spadne na tohle věc.
No a půjdeme dolů, jo?
โอ้ ดูดู น่ากลัว
Tohle už je
อุ้ย พี่น้องเบิ่ง วิทยานค่ะคุณ
To tam nechodí.
คุณน่ะ ให้สิไปอยู่นำหัวบันได เห็นบ่ บันไดลงไป
Tak už jdeme.
Pojď, tak počkej, až projdou.
รอก่อนลูก
Počkat, no.
My jsme zdržovali dost.
10 z 10, kámo.
เพิ่นสิลงไปนำเขาพุ่นล่ะพี่น้อง เตรียมตัวก่อน
9 z 10.
เบิ่งพ่อกับลูกสิลง เอ้า ไป พ่อกับลูกลงก่อน
My oba. My oba.
ไปไปไป
Tak pojď.
โอ้ย จะมามาราธอนแท้เนาะมื้อนี้
Jdeme na to. Prolejzačka dolů, jo, teď bude.
พาแม่มาดัดกระดูกกระเดี่ยวคักแท้เนาะเนาะ
To bude těžké. To je parkour velký.
ไปไปไป เขาไปกันหมดแล้วหนู
Byl v háji, kámo.
ไปแล้ว พ่อกับลูกพี่น้อง
Ne, já jdu první.
Já tě praštím.
ไม่ได้นะ เออ ไปช้า
Jsou kolena.
Kámo. Proč jsou tady díry ve skále?
To jsou voštiny.
Voštiny.
Voštiny
โอ้ย สิลงไปพุ่นพี่น้อง
Mně se nelíbí ty
Nelíbí se ti
ใช่แม่น
Ne.
Mně se nelíbí, že jdeš první,
คักหลาย โอ้ย
Kdyby si spadnul, tak tam spadneš. Když tam půjdu první, tak
นี่ไง ตัวจะขึ้นมาหม่องหุ่นกับพอแห้งละ
Chápeš to?
อ่ะแต่กะม่วนดีพี่น้อง
Poté si dávám pozor.
ออกกำลังกายคักมื้อนี้
Můžu jít první, nebo ne?
เจ็บเบิดเนื้อเบิดโตคักอยู่ดอก
Já už mám schody.
โอ้ย
To je hračka, OK.
Schody jsou hračky.
Schody jsou hračky. Tak.
Kámo, ale to jsou nějaký ty
เว้ากันนำทางลงไปพู้นพี่น้องอยู่เทิงพี่แม่ไอดาอยู่เทิง สิส่อง
Já se můžu držet.
ถ่ายให้เบิ่งก่อนจั่งสิลงไปทีหลังพ่อกับลูก
Kámo, já si tam můžu strčit prsty a hlavu.
Můžeš, no, voštiny jsou dobrý. Před chvílí se ti nelíbily, ale teď se ti hodí, že jo?
Na
Se můžeš držet krásně.
Kámo, teď je to daleký. Kámo, teď je... A?
Tam chybí schod, no.
Dobrý.
Ahoj สิ ยิก
Ahoj.
พ่อ ลูก
Ahoj.
Ale jsou
ไปบัดนี้ แม่ไอดาสิไป รอแม่ด้วยนะ
เราต้องไปที่อ่ะ
รอแม่ด้วยนะครับ
โอเค
โอเค เจอกัน
Hele, já nebudu.
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ไอดาลงไปมั่งดิบัดนี้ ตื้อ ตายตายตาย สั่นติงดิง อุ้ย พ่อกับลูกได้ยินแต่เสียง อุ้ย แต่ว่างามงามพี่น้องนี่ ค่ะ เพิ่นเฮ็ดทางให้คนลงมา แต่ว่าก็ลงลำบากเติบเด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้โอ้โอ้ พู้นน่ะ เป็นภูเขา เป็นหุบเขา งามคักพี่น้อง ลงไปพู้นก็แม่นอีกพู้น เอ้า
เรายิงได้ทุกสิ่งทุกอย่างสุดที่รัก
ได้ยินอะไร ได้ยินฉันพูดคนเดียวใช่ไหม
คุณบอล
ไม่ได้บ่น พูดให้พี่น้อง
สามีเลย
ไม่ได้บ่น
ทั้งปี
โอ้ย พู้นน่ะ ลงมาพู้นนี่พี่น้อง ลงมาจากปู๊นนี่พู้น สูงๆ พู้น
Brzdi, tady to
พู้น หัวไดลงมานำฮูนี่แหละพี่น้อง ฮูออดๆ ออดๆ มันฮูหนู
Pomalu.
ไป เราจะไปไหนต่อ ไป เข้าไปในรูไป
พร้อมอะไร
เข้าไปในรูหนู
เราต้องพร้อมสุดที่รัก
ต้องผอมแน่ๆ ใช่ไหมวันนี้
Jdeme,
แน่ๆ พร้อม
ไป เข้าไปในนี่ล่ะพี่น้อง นำร่องหินไปจังซี่แหละพุ้นน่ะ โอ้ย คือหงึดหลายลง เอ้ย พี่น้อง มันสิล้มบ่ล่ะ โอ้ เออ เออ ล้มบ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ฮูจองปอง เห็นแต่ฮูจองปอง ไปพี่น้องไป
Ty vole.
ไปนำฝรั่ง ฝรั่งพาไป
To bylo hodně
สอดแล้ว
na tebe.
Volalo tě to? Ti to
Co mi bolelo?
สอดแล้วสอดแล้ว
Jak to udělal?
To byl batoh.
คุณใจขึ้นไป หู น
Jestli tě to bolelo, ten...
Batoh nebolí.
Au! Kámo! Jsem zaseklej. Nejsem.
ไปเร็ว พ่อถึงแล้ว
Zaseklej jsem! Zase. Oh.
เอาสิขึ้นไปพุ่นอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เห็น พ่อไอ้ดาว่าเราจะผอมด้วยกันว่าสันว่ามันสิแม่นบ่ ทางเมียเท่าไดหังกินหลายมันสิอ้วนไปหนาละ เอาลอดทำนี้อีกแล้วพี่น้อง เอาทำนี้กว้างหน่อยสั่นๆ พี่น้องเอ้ย กระมวลไปอีกแบบได้พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยมา หิมะสิละลายแล้วหิมะสุดท้ายแล้ว เสียงเว้าอ้อมๆไปพอกับลูก พ่อกับลูกอยู่ไสล่ะ ไม่เห็น <laughs> ไปใส่โอ้พุ่นไว้คัก โอ้ยมาราธอนว่าแม่นอัน มอเตอร์ไซค์วิบากพี่น้อง
Říkal, že to je nějaký salto, ale já znám
พี่น้องเลาะลัดเลาะมาเขาก็สิเฮ็ดป้ายเห็นว่าพี่น้องนี่ เขาสิเฮ็ดป้ายไว้ให้ว่าทางไปทางนี้ทางนี้ ไปน้ำสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง แล้วก็สิเลาะลงหุ่นละ <laughs> พอแล้วพอเขาลูก พ่อหินสวยละ ไหนรอลูกด้วย
Jsem tady druhý.
โอ้
Mama třetí je tady.
โอ้นู่นคนเขาลงไปถึงนู่นแล้วนู่น นู่นพวกที่ลงก่อนเฮาฮะ ไม่ค่ะ คนลงไปพี่น้องพูน หยุดพักกินข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวกันละ ไม่เป็นไร
Říká, co ty máš Zdenek sen, ty vogo.
เอาเปิดข้าวเหนียว
Ty vole.
เปิดข้าวเหนียว ก่อน
Ty vole.
อะยิก ไปเอาเร็ว
Dobrý.
Teď to doputálelo.
เอาข้าวเหนียวไปให้พุ่นเร็วให้เจ้าที่เจ้าทางเอานิดหน่อย
Oh.
วางดีๆ
Ty jsi jak trumpeta, ale fakt, ty vole.
Au.
เอาข้าวเหนียวออกมา
Kamení je silný.
เอานิดหน่อยก่อน
Kamení je nepřítel.
เอาจับไปนิดนึงแล้วก็สาธุตรงนั้นต้นไม้นะให้เจ้าที่กิน ให้เจ้าที่เจ้าทางลูกสาธุสาธุ
Satu
ไปเอาไป
Jako nám.
เอาน้ำไม่ต้องเดี๋ยวทีหลังน้ำเดี๋ยวแม่อยากให้วางไว้ หาเขาให้เจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นแล้วต้นไม้นะลูกรากต้นไม้เออวางตรงนั้นแหละ เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยบอก กินเลย
Oh. Já jsem tam nechtěl dát.
Co si dáš, chleba nebo rohlíček? Chceš okurku kyselou?
นั่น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  โอ้แซ่บบ่ลูก จะเดินไปไหนอะเออ
Já si chci cigaretu.
Chceš?
เช็ดข้าวเหนียวพ่อไม่กินพ่อกินนั้น ไปต่อพี่น้องทางเรียบไปเนี่ย กินข้าวเทิงเขาอิ่มละ ย่างต่อทางเรียบ
Ne, nemel sebou furt.
<laughs> ไป
Čau.
Já jsem tam.
เฮ้ย หิมะ เริ่มละลาย มื้อนี้บ่หนาวบ่เย็นปานใดพี่น้องแต่อันหนาวอยู่แต่บ่ปานใด วันนี้กี่องศานะพ่อ วันนี้กี่องศา 12
Cat.
ไปไป
To je nějaký. Kámo,
ไป
A víš, já jsem ti dal. Hele,
เฮ้ยพี่น้องพ่อเฮ็ดจักเฮ็ดอีหยังมัน เฮ้ย เฮ็ดอีหยังบ่ฮู้น่ะ เออเห็ดขึ้นอยู่ขอนนี่ เห็ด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  โอ้เอาใส่ละ พ่อกับลูกไป
Letadel. Ty jo, to ti stoupáš.
มามาออกมาลูก
A ještě
มันสิท่วมต้นไม้
Pár. No, oni mají taky stíhačky.
A ještě máme i vrtulníky. A ještě a nemá, víš, kolik jsem vyrobil vrtulníků?
Ne.
182.
To je málo, ne?
182. Ne, já mám kolik jsem vyrobil?
Ne. 182.
180.
Ne, 180, 180, 180,
180,
180.
182.
182.
82. No tak dvě ruky dělal. Tak to je tanky.
Hele, ต้นไม้สวย
อืม
Na to jsem pracoval
ต้นไม้สวย
a co si vyrobil?
A já jsem vyrobil řízky, aby měla armáda co jíst. 20 000 řízků jsem udělal.
Ne.
นักเล่นยังกันพอกับลูกมาเนี่ยเอาเล่นยิงปืน
Kilometrem.
<laughs>
Kilometr.
Dílo. Dobrý, ne? Ten tunel, tady zákop.
พ่อ
ไหนพ่อ
Hlavu dolů.
Ježišmarja.
<laughs> ไอ้ด้าจะทำครอบครัว มีใครบ้างพ่อ แล้วใครอีกคะ พ่อแล้วใคร
Zvednutá ruka, kámo.
แม่พ่อแล้วก็อีก
Eda pen ที่นี่
อ๋อไอ้ด้า
Jsem tady.
เออ
Jo, to seš ty.
แล้วใครอีกใกล้ๆกันนะคะโรจิน่าต้องอยู่ใกล้ๆกัน
No tak. Mama.
อ่ะใส่สิคะ
Ne. Mama je tohle.
เออ
Mama je tohle.
มา
Jo, ta má tu dlouhou ruku, aby ti mohla dát.
ใส่อีก
Ne, ne.
เอาใส่สิคะ
Co?
Tohle jsem já.
Tohle si ty.
Silný a strašlivý.
ครับ
To je brácha.
S maminkou.
อ้าวทำบ้านทีนี้ทำขีดเป็นอย่างนี้
A kolečko ještě by to chtělo udělat na chvilku.
จากชุบ
To moc nepůjde.
แรงๆเออ
Kámo, mně to nejde.
Je to tvrdý, viď?
เอาเร็วๆเออ
Nejdaj.
นี่ทำอย่างนี้นี่ชีบไง เอาทำไปทำเป็นบ้านนะเออเออนั่นไง อยู่ในบ้าน
Kámo.
จากเอาโอเคแล้วนี่ในบ้าน อันนี้คือ
To je student.
อันนี้คือครอบครัวบอกสิคะ อันไหนเอาพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อยว่าอันไหนพ่ออันไหนแม่ อันไหนพี่ชาย
อันนี้เป็นพี่ชาย
พี่ชาย พี่พี่
อันนี้เป็น
ชื่ออะไรคะพี่ชาย
พี่อัน
แล้วใครอีก
แม่
แม่ แม่ชื่ออะไรคะ ปิ
ปิยพลศรีลัดเลา
อ้าว ต่อไปใครอีก
อันนี้มันเป็นเอดา
อ้าว ไอด้าชื่ออะไรคะ
เอดา
ชื่อไอด้ายันอะไรนะ
เอดายันคอสกี้
ไอด้าอ้าว ต่อไปใครอีกคะ
พ่อ
พ่อชื่ออะไรคะ
วอยตา
วอยตา เช็คโน โรยินน่ะ ไปค่ะ เออ โชคดี โชคดี โรยินนา บอกสิคะ
โชคดี โชคดี โรยินา
ซุปเปอร์